สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็กลับมาพบพวกเรากันอีกแล้วนะคะ พี่นุ่นค่ะ
น้องอุ้มค่ะ
คลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ เราอยู่ในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยค่ะน้องๆวันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่น map อะไรกันคะน้องอุ้มมี่
ก็นายพรานนี่แหละค่ะทุกคน พี่นุ่นนี่คะวันนี้เรามาเก็บผลไม้แถวนี้กันเถอะ ผลไม้แถวนี้น่ากินน่ากิน
เฮ้ยแต่ว่าแถวเนี้ย พี่ได้ยินข่าวมาว่ามีนายพรานจอมเจ้าเล่ห์อยู่นะ
ใช่แถมเคยได้ข่าวว่า เคย ฆ่าคนจนคนตุยเลยนะ
นายพรานเนี่ย พี่ได้ยินข่าวมาด้วยว่าแอบจับเด็กไป นี่ด้วยนะ แอบจับเด็กด้วยนะ กล้าหรือเปล่ากล้าหรือเปล่าจะเข้าไปเก็บผลไม้ในป่าเนี่ยนี่เจ้าหนู ฉันจะเข้าไปเก็บผลไม้ในป่านะ
พี่
นี่พวกเจ้าจะไปเก็บผลไม้ในป่าอย่างนั้นเหรอ แต่ต้องระมัดระวังตัวด้วยนะข้าได้ยินข่าวมาว่านายพรานช่วงเนี้ยแอบจับเด็กไปหลายคนเลยละ เด็กเท่าพวกเจ้าเนี่ย นายพรานชอบมากๆเลยละ
โอ้โห
เฮ้ยถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็น่ากลัวมากๆเลยล่ะ
พี่นนท์ พี่นนท์เงียบๆหน่อยนายพรานนั่งอยู่ตรงนั้นนะไม่เห็นเหรอ นั่นแหละคนที่เขาเคยบอกว่าเคยจับเด็กอ่ะ
นี่เอาเจ้าหนูทำไมไม่รีบบอกฉันล่ะว่านายพรานอยู่ตรงนี้เนี่ย
ฮ่าฮ่าบอกก็โง่ดิข้าเป็นลูกน้องของนายพรานเว้ย
เฮ้ยเจ้าหนูตัวแสบไปกันเถอะอุมี่รีบไปกันเถอะเราอะ
พี่ไปแอบไปแอบไป หนูจะแอบไว้นะหนูจะไม่ให้ใครรู้
อุ้ยรองเท้าบูทนายพราน มาเอา สงสัยนายพรานหลับอยู่อะน้องอุ้มเห็นไหมมีตัวแซ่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 ขึ้นมาแบบนี้แปลว่านายพรานเขาหลับอยู่ ทุบประตูเร็วๆเข้ามาแล้วอุ้ย
นายพรานจะตื่นไหมเนี่ย
พวกหนูเป็นพวกของนายพรานจริงด้วย
นายพรานคนนี้จะสกมกนะเนี่ยมีหนูบนคนรับใช้นี่มันติ๊งตองมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่มีหนูเต็มเลยอ่ะอุ้ยรองเท้าบูทอุ้ยมาเอาแล้ว นี่แหละ ขโมยรองเท้าบูทของนายพรานกลับบ้านด้วยดีกว่า
เอาไปแจ้งความยังไงล่ะพี่
น้องอุ้มี่มาเร็วๆ
ต้องเอาไปแจ้งความเข้าใจไหม มันจับเด็กมาทำแบบนี้มันไม่ดีต้องแจ้งความ
ปีนขึ้นบันไดมา
พี่ขึ้นไปก่อนเลย ข้างบนมีอะไรไหมเนี่ย
เจอรองเท้าบูทอีกอันหนึ่งแล้ว
นี่นายพรานถอดรองเท้ามันทุกที่เลยเหรอเนี่ย
พี่รู้แล้วจะเอารองเท้าบูทของนายพรานไปขาย
เฮ้ยใหญ่ขนาดนี้เหรอ
ถ้ายังไงเราไม่ได้ เรามาเก็บผลไม้แต่ว่าเราไม่ได้ผลไม้ โดนนายพรานจับมาก่อน ยังไงก็ตามเราก็ต้องเอารองเท้าของนายพรานกลับบ้านไปด้วย
แถมสวนผลไม้นั้นน่ะพี่นุ่นได้ข่าวว่านายพรานคนนั้นน่ะเป็นเจ้าของถึงว่าอยู่เขาจับพวกเรามาค่ะพี่นุ่น
ตอนนั้นน่ะพี่ได้ยินข่าวมาว่า นายพรานน่ะใช่ไหม
รองเท้าบูทรองเท้าบูทพี่นุ่น
วิเจอแล้วเจอแล้ว มาเลยอุ้มมี่
เอาไปขาย
เอาได้แล้วได้แล้ว
เราจะได้เงินเพียบเลย
พี่ได้4 คู่แล้วน้องอุ้มได้กี่คู่
สี่
โอเคแต่ว่าเรายังได้เท่ากันอยู่เนาะ
พี่อาบน้ำให้ด้วยดีจังเลย
เออใช่ว่ะเขาน่าจะอาบน้ำให้เราด้วยนะเนี่ย
ความจริงที่เนี่ยต้องเป็นของนายพรานนายพรานจะวิ่งสปีดมาอาบน้ำความจริงแล้วอะ
อุ้ย
พี่เป็นไรไหมน่ะ
ตายอะดิ
ตุยตุยตุยพวกนี้เขาแปลคำว่าตาย เอาละเข้ามาเข้ามาเข้ามาเร็วเร็วมา
ปึ๊บเปิดแล้วจ้าไปเร็ว
อุ้ย ตายแล้วน่ากลัวจังเลย
มาเร็ว เดี๋ยวนายพรานก็จับได้หรอกมาเร็ว
โอ๊ย ฉันก็ไม่ได้เร็วเหมือนพี่นะแบบคลาส พี่ลงไปก่อนเลยมีสิทธิ์ที่หนูเคารพพี่ว่าเป็นพี่ ลงไปก่อนเลยเจ้าค่ะ
อุ้ยหมูเด้งเอาเด้งออกมาจารย์อุ้ยศาสตราจารย์อุ้ยหนู เจ้าหนู เจ้าหนูศาสตราจารย์
อ๋อศาสตราจารย์คนนี้จะทดลองหนู อ๋อไม่ใช่ศาสตราจารย์นี้จะทดลองไก่
เขาเป็น
พอดีหน้าตาหนูไม่เชื่อ
อุ้ยเขาจับพวกสัตว์ป่าพวกเนี้ยมาทดลองเพียบเลยอะ
ถึงว่าอยู่ทำไมหมูมันกระเด้งกระเด้นแบบนั้นแล้วสี่ตัวไปแบบนั้นน่ะ
อุ้ยใจร้ายมากหาจับ ใจร้ายมากดูดิจับนู่นจับนี่มาทำเพียบเลย
โอ้นี่ แล้วนี่ดูไอ้ตัวนี้นี่ตัวไอ้ตัวนี้ที่เราเจออยู่หน้าประตูไงไอ้ตัวเนี้ย
แต่ว่าตัวใหญ่ขึ้นแล้วนะเนี่ย
เออ มันก็ตัวใหญ่อยู่แล้วแค่มันอยู่บน
มาเลยอุ้มมี่มา รองเท้าเจอรองเท้าแล้ว
ไหนรองเท้า
ฝั่งนี้ฝั่งนี้มาเร็ว
มาแล้วมาแล้วพี่นุ่น
ไปกันเถอะน้องอุ้มมี่ไม่ทันแล้วอุ้ยเจ้าหมูตุย
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมเป็นแบบนั้นล่ะ
โอ้ my god โอ้ตรงนี้เป็นแบบแครอทอะตรงเนี้ย
ไหนตรงไหนตรงไหนคะพี่นุ่น
ก็นี่แครอทข้างล่างก็เป็นโคลนใช่ไหมหรือว่าเป็นดิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น้องอุ้มแปลว่าดินตรงนี้ก็มีสารพิษด้วยสิเพราะว่าเราโดนดินปุ๊บเราตุยเลยอะ
หนูเมื่อกี้หนูโดนแล้วมันไม่เห็นตุยเลย เฮ้ยพี่นุ่นพี่นุ่นนี่ระวังระวังค่ะ
เครื่องตัดหญ้าว่ะ
อันนี้ก็ห้ามโดนอันนี้นะคะว้าพี่นุ่นเป็นไรแล้วเนี่ย
โอ้ขนาดเป็นเครื่องตัดหญ้า ว้า
คือแบบด้านที่ตรงมันตัดมันก็ต้องแหลมปะ
พี่โดนสองรอบอะเครื่องตัดหญ้า
จะว่าไปแล้วตอนที่เราโดนจับ
แตงโม น้องอุ้มก็คอยสังเกตดูด้วยนะว่ามีรองเท้าแถวนี้ไหม
หนูเป็นคนตามไม่ค่อยไวเพราะว่าวันนี้หนูลืมเอาแว่นมาด้วยอ่ะพี่นุ่นก็เอามาแต่ตัวนี่แหละ แต่ตอนที่นายพรานจับเราไปนะพี่นุ่นหนูนะ กรี๊ดสนั่นลั่นบ้านจนเสียงแหบหมดแล้วเนี่ย
ตอนนี้เรามาอยู่ในสวนข้าวโพดแล้ว แต่ว่าเราไม่เห็นผลไม้เลยจ้า
สวนนี่แหละ วิ่งนายพราน
นายพรานจะจับพี่แล้วมี่มาช่วยพี่ด้วยมี่ว่ามี่นายพรานจะจับพี่ ไม่
ว้านายพรานมันตามตามมา โอ้นี่หนูไปทางไหนไม่ได้แล้วอ่ะพี่นุ่นดูดิ มันจ้องจะจับหนูอยู่คนเดียวเลยเนี่ย
พี่ต้องรีบวิ่งก่อน
วันนี้นายพรานจับหนูแล้ว
วิ่งมาแล้วอุ้มมี่วิ่งมาหาพี่ ไปอุ้มมี่ปะไปเลยตอนนี้มันเป็นสีเขียวอยู่รีบมา
หนูเป็นคนเดินช้าซะด้วยสิทีนี้ก็ว้า
เข้าไปในสวนข้าวโพดก่อน
วุ่นเลย ทำไมเขามาโหล่ะหน้าเหมือนนายพรานเลยตอนนี้เขามาโห
เข้าไปในสวนข้าวโพดก่อนมาฝั่งนี้เร็วๆเดินตามพี่มา มันไปไม่ได้แล้ว มันเป็นสีเขียวอยู่แล้วรีบมา มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ เดินตามพี่มา มาเร็วๆอย่าไปเบียดมาก ปะ มาเร็วเดินมา
เฮ้ย
มันไปแล้วมันไปแล้ว
หนังเหมือนอันนี้เลยอะ
เฮ้ยเราต้องขึ้นมาฝั่งนี้อุ้มมี่เร็วๆเป็นเหมือนอะไรเนี่ยเป็นเหมือนสายเอ้ยไม่ใช่น้ำสิที่เขา
ตักน้ำ
หย่อนเชือกเปียวน้ำอ่ะ นี่เรา
ลงไป
ต้องโดดลงไปแล้วล่ะ
วิ่งลงไปก่อนเลย
แถวนี้มีรองเท้าไหมไม่มีโอเคลงไปฟึบ ฟึบ ลงมาแล้วอุ้มมี่มาแล้วอุ้มมี่เร็วๆ
อ้าว โอ้ยเจ็บ
ที่นี่มีกับดักเพียบ
ข้างหน้าคือรองเท้าทุกคนรีบไปเอาแล้ว
มาเร็วอุ้มมี่มีลาวา
โอ้โหตายแล้วตายแล้วเกือบตกแล้วพี่
ตอนนี้เรามุดลงมาใต้ดินแล้ว
อ้า ตุยแล้วตุยแล้ว
ตอนนี้เรามุดลงมาใต้ดินแล้วอุ้มมี่
อุ้ยสู้ๆนะอุ้ย
เดี๋ยวพี่จะรออุ้มมี่อยู่ตรงนี้นะ
ละ ระวังด้วยนะคะ
อุ้มมี่มาแล้ว
เร็ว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 สิ
ตอนนี้น้องอุ้มมี่อยู่ฝั่งโน้นพี่นุ่นกำลังรอน้องอุ้มมี่อยู่
มานี่พี่เก็บเพิ่งเล่นหนูได้ไหมตอนนี้รู้สึกว่าตอนนี้หนูอะ ไม่ค่อยชำนาญการกระโดดเหมือนแต่ก่อนแล้วอะ ตอนนี้พี่นุ่นอย่าเพิ่งเล่นหนูโอเคไหมเพราะตอนนี้หนูไม่ชำนาญการกระโดดแล้วอะแต่ก่อนอาจจะชำนาญตอนนี้ไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่อะ เขาไม่ค่อยมาออกมาเที่ยวเล่นแบบนี้
เฮ้ยอะไรเนี่ย เราต้องไปฝั่งไหนอะ ตายไหม
ตกดินอะตาย เนี่ย
แทบมองไม่เห็นเลยนะเนี่ยว่ามันมีที่กระโดดข้างล่างตรงนี้
มันทำเป็นแบบคล้ายๆเขาวงกตให้มันเป็นภาพแบบมัวๆเบิ่งเบิ่งเวง
มาแล้วมาแล้ว เราจะข้ามบันไดไปใช่ไหม
โหบันไดนี่ก็เก่าจังเลยนะเนี่ยเหมือนจะหักแล้วด้วยบางอันเนี่ย
ใช่ขู่ขาด้วย
อุ้ย
อุ้ยต้นกระบองเพชรหรือเปล่าเนี่ย
ระวังเจ็บ
แต่ว่ามันเป็นหนาม อุ้ยเมื่อกี้อุ้มี่ตุยปะ
โอ้ย โดนนี่พี่โคตรแหลมโคตรทรมานเลยอ่ะเหมือนโดนออมบี้มาแทงมากเลยอ่ะน่ากลัว
ไปเราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่านะอุ้มี่ อุ้มี่ไหมยัง
หืม มาแล้วข้างบนมีแต่หินดูโอ้ตายแล้วเนี่ย
นายพรานน่าจะ
สภาพมันก็มี
เฮ้ยโอ้ตกใจหมด
อ๋อนี่คือแค่สัญลักษณ์รูปนายพรานความจริงไม่ใช่นายพรานนี่คือรูปสัญลักษณ์ของนายพราน
สัญยักษ์ สัญยักษ์
เออ
สัญยักษ์
ไม่ใช่สัญลักษณ์เป็นรูปปั้นนายพรานไงเป็นแบบ
สัญลักษณ์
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 สัญลักษณ์ เฮ้ยไปก่อนเลย
มาเร็วถือปืนมาพร้อมกัน
นายพรานเดินช้าอยู่ใช่ไหม
เราน่าจะเจอในพรานช่วงนี้แหละ มาเร็วยิงเลย
หนูไม่ได้ปืนนะหนูไม่ได้ปืนกับเขาอะ
ยิงเลยอุ้มมี่ ยิงเลย
ว้ายมันจะเดินมาหาหนูอะ
เดินช้าขนาดนี้ยังไม่กลัวอีก
วันนี้รู้ว่าหนูขี้กลัวก็ไม่เห็นจะรักเลย
เดินช้ามากเลยนะอุ้มมี่นายพรานเนี่ย รีบมาเอารองเท้าก่อนไหม
อย่าเพิ่งตีมันก่อนตีให้มันแตกก่อนเถอะพี่นุ่น วันนี้เอารองเท้าแล้วก็ไปขายคนเดียวเลยไป หนูจะยิงให้มันตายอยู่เนี่ยตอนเนี้ยเหลือครึ่งหัวใจและเลือดมันเนี่ย
ช่วยด้วยนายพรานไม่ยอมตุยเลยพี่จะตุยก่อนแล้วเนี่ยวิ่งเร็วชะมัด
ช้าออกเร็วด้วยเนี่ย เร็วนิดนึงช้านิดนึงอ่ะ
วิ่งเร็วอ่ะ ได้ไหมอุ้มมี่ได้ไหมอุ้ยอุ้มมี่กำลังจะผ่านก่อนพี่แล้ว
หนูมันตุยแล้วพวกนี้
ของพี่ไม่ยอมตุย ตุยแล้วตุยแล้ว
เอาของหนูต้องไปไหนโอ้ได้ประตูแล้วได้ประตูแล้วไปเอารองเท้าไปเอารองเท้า
ตุยแล้วอุ้มมี่เราผ่านพร้อมกันเลยไปกันเถอะอุ้มมี่น้องรัก
เราไปออกจากที่แห่งซวยอย่างนี้กันเถอะพี่นุ่น
ในป่าแห่งนี้ดูสิ พี่จะไม่เข้ามาเอาผลไม้ของนายพรานอีกแล้วล่ะ
แล้วนายพรานเป็นไรบาดเจ็บแล้วก็วิ่งหนีออกไปเลยอ่ะพี่นุ่นนายพรานอ่ะ สรุปนายพรานก็ไม่ได้เป็นอะไรมากแค่บาดเจ็บแล้วก็แอบซ่อนตัวหนีออกไป
รถเหรอเนี่ย ขี่รถเหรอ
เฮ้ยพี่นุ่นอย่าทิ้งหนูดิ
มันมีรถคนละคันหรือเปล่า
หนูไม่เห็นรถแล้วนะพี่นุ่นมันจะมีคนละคันได้ไง เอานี่ขับรถพี่ขับรถไปเลย
พี่มาแล้ว
เอานี่ลงจากรถก่อนเราจะขึ้นไปต่อ
มาแล้วเจอรองเท้าคู่หนึ่ง
ฉันเป็นคาร์บอย
อุมี่หนูขึ้นรถมาได้ไหมอ่ะ
มีตีน โอ้ยเขาหับเองให้อัตโนมัติเราไม่ต้องจับอะไรเลย
ตอนนี้หนูอยู่ไหนลงมาหาพี่เร็ว มาฝั่งนี้อุมี่รองเท้าอยู่ฝั่งนี้
ฉันจะยิงพี่
เก่งมากเลยอุมี่ไปกันเถอะ
เอาไปจากที่แห่งซวยนี่กัน
ผ่านแล้วเหรอเนี่ยยูฮู
เอ้ยนี่อะไรเนี่ยรูปปั้นเหรอเนี่ย
นี่ไงเราไปเจอมาหลายคนแล้วนะ อุมี่ เราเจอแม่มดเราเจอเด็กเฮงซวย เราเจอซานต้าแล้วเราก็เจอลุงนายพรานคนนี้
เฮ้ยแล้วอะ
เขาเป็นแก๊งเดียวกันหมดเลยอะแก๊งจับเด็กอะ
พี่นุ่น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 หนูชอบไอ้นี้มากเลยอะซาตาน นี่ไงซาตานเนี่ยอยากเล่นจังเลยอะซาตาน
ไหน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 
นี่นี่นี่ซาตาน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  ไม่ใช่ด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
เนี่ยเหรอ คลิปหน้าเราไปเล่นกันเถอะ
แล้วจะเข้ามาเล่นยังไงเนี่ย
รอก่อนรู้ว่ามันหาเจอหรือเปล่าอุ้ยต่อไปเราเล่นอะไรกันดีอู้มีสายฟ้าด้วยเหรอเนี่ยอันนี้คืออะไรวะเนี่ยขอดูดิ
นี่จะพลังสายฟ้าทำไม
ไม่อะมันไม่มีอะไรเลย
เจ้าซากุระ
เขาแค่ให้เราเดินเดินเดินเฉยๆเนี่ย โอเค มาแล้ว อุมี่ เราบอกลาน้องๆกันดีกว่า
เราต้องกลับบ้านแล้วไม่งั้นแม่ด่าตายแน่ๆเลย
ใช่แล้วน้องรักของพี่ เรากลับบ้านกันดีกว่า โอเคค่ะน้องๆสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะพี่นุ่นกับน้องอุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าใครชอบคลิปวิดีโอในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่นุ่นกับน้องอุ้มทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ
bye bye ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอุ้มี่อุ้มี่
อะไรอ่ะ
พี่ได้รองเท้านายพรานมา10
หนูก็10
เอาเพื่อรวมกันเป็น20เลยใช่ปะ
แล้วไปขายกันเถอะเราจะได้รวยกันพอดี
ใครบอกนายพรานจับเรามานี่ขโมยรองเท้าไปขายซะเลย